สวัสดีครับ ผมชื่อเต้ย เล่นเซิร์ฟโค้ชบัตรแทนไฮโซโซเซตี้ รู้สึกดีใจมากที่ได้ที่สามแล้วก็อยากจะแข่งต่อไปครับ
สวัสดีครับ ชื่อเบนครับ เล่นอยู่เซิร์ฟ ดี เค ชื่อตัวละคร เอส แอล เอส เอฟ ไฟครับ อยู่ clan ไทกี้ เอฟ ซี ครับ วันนี้ก็มาแข่งมินิเกมครับ ได้ที่สองก็ อากาศในงานก็เป็นกันเองมากครับ ชิลๆครับ ไม่ได้เฟกแต่ว่าทีมงานก็เต็มที่ครับ
อาร์ตี้ครับ อยู่ ดี เค ครับ ดับเบิลคิว อยู่ clan ไทกี้ มาแข่งงานนี้ได้เพราะว่าไปดูในเว็บบอร์ดต่างๆครับของ xshot มาแข่งเพราะว่าอยู่บ้านใกล้บ้านด้วยแล้วแบบ อยากมาดูบรรยากาศของงานเกมนี้ครับ งานเกมก็ รู้สึก เป็นกันเองครับ รู้สึกดีครับที่ได้ที่หนึ่งก็ดีนะครับ อยากให้มีกิจกรรมอย่างนี้ไปตลอดเรื่อยๆอยากให้มีผู้เล่นหน้าใหม่ ๆ ได้แข่งขันที่งานออฟไลน์บ้างออนไลน์บ้างครับ ก็อยากให้เพื่อนๆน้องๆคนที่ดูคลิปนี้หรือว่ารู้จักเกม xshot ก็ลองไปสมัครดูเล่นนะครับ จะมีทัวร์ต่างๆมาเรื่อยๆนะครับ กิจกรรมต่างๆ ก็ติดตามในได้เว็บ xshot ครับ